แท้นี่คือไมค์จูนรุ่นใหม่จาก Linear Audio นะครับ KM เจ็ด ซึ่งเป็นรุ่นที่สูงขึ้นมากว่า เค เอ็ม สอง เค เอ็ม หก อันนี้ก็จะมีสเปคที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็รับความถี่ได้กว้างครับ โดยไมค์วัดจูนเนี่ยจะต้องมีความเที่ยงตรงนะครับ อันนี้ผมได้วัดกราฟออกมาแล้วก็ถือว่าดีมากๆนะ คลาดเคลื่อนไม่เกินสักประมาณ หนึ่งถึงสอง ดี บี นะครับผม แถมยังมีไฟล์ calibrate มาให้ด้วยนะครับ เวลาที่เราใส่ไฟล์ calibrate เข้าไปในโปรแกรมวัดเนี่ย มันก็จะช่วยให้ไมค์ตัวนี้วัดความถี่ได้แม่นขึ้นนั่นเองนะครับ ตามกราฟที่ผมขึ้นอยู่นี้เลยนะครับผม สีแดงเนี่ยคือกราฟที่ใส่ไฟล์ calibrate แล้วนะครับ สีน้ำเงินก็คือกราฟที่วัดไมค์ตัวนี้เปล่าๆ จะเห็นว่าเส้นมีความราบเรียบมากนะครับผม มีความเที่ยงตรงเชื่อถือได้นะครับผม ในราคาที่ไม่แพงจนเกินไปนะครับ ของแถมที่ให้มานะครับผมก็จะมีกระเป๋า hard case แบบนี้นะครับผม แล้วก็ข้างในก็จะมี holder มาให้ พร้อมกับ windshield นะครับ ตัวกันลมแบบนี้เลย ใครที่สนใจไมค์ตัวนี้นะครับผมก็ไปหาซื้อกันได้เลยนะครับ ส่วนไฟล์ calibrate ก็สามารถโหลดได้ที่หน้าเพจของ Linear Audio แล้วก็เว็บของ ATProsound นั่นเอง